สวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่ง มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับเราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครับรายการ Toyota Racing Car Thailand สนามที่สามครับณสนามพีระเซอร์กิตพัทยาสองรุ่นการแข่งขันครับในรุ่น โอ เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็ในรุ่นของ สี่สิบสี่ ครับ
The next chapter of the pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ลาสต็อป
ผมรักการขี่มอเตอร์ไซค์สำหรับผมความเร็วคือความสุข และผมก็รักที่จะแบ่งปันกับทุกคน ทุกครั้งที่ผมบิดคันเร่ง เหมือนผมได้แข่งขันกับตัวเอง และมุ่งมั่นไปสู่จุดมุ่งหมาย ถ้าอยากสนุกและปลอดภัยต้องขี่ในสนามเท่านั้น ผมน้าแมนไทยเรซิ่งผมเลือก Yamaha R Series
เพราะความสุขเร่งชีวิตให้เร้าใจ
Yamaha Rave Your Heart.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ตอนรับเข้าสู่สนามพีระสกิจพัทยาทำการสายฝนโปรยปลายครับในรุ่นของ โอ เอส สิบเอ็ด ครับรุ่นนี้มีรถทั้งหมดสิบห้าคันครับโอ้โหเก้าสิบแปดอดิศักดิ์สุขสว่างครับแม่อยู่ในกิจสตาร์ทที่หนึ่งเลยทีเดียวและจะมีชัยพลจันทกิจสุทัศน์ สุชาทัศน์บุญเรืองนะโอ้โหมาใหม่ครับเอาละครับปล่อยแบบรถสตาร์ทเหมือนเดิมครับท่ามกลางสายฝนครับตอนนี้สิบห้าคันใครที่ใครอยู่หมายเลขสิบสุทัศน์บุญเรืองครับจากสมุทรปราการขึ้นนำผู้เจ้าฝูงแล้วทีนี้โอ้โหหายไปห่างหายไปนานมากเลยทีเดียวสำหรับรถหมายเลขสิบครับเก้าสิบแปดครับตอนนี้อดิศักดิ์สุขสว่าง ตามมาเป็นอันดับที่สองเอาแล้ว ตอนนี้อดิศักดิ์ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วสุขทัศน์นี่ตกไปอยู่อันดับที่สองอ้าวมีพิซซ่าหนึ่งคันครับหมายเลขสี่สิบสี่ครับวรวุฒิสุธรรมพงศ์ ใครดีใครอยู่ครับถนนมันลื่นมากครับสนามพีระเซอร์กิตพัทยายูเทิร์นหลังเขามานี่ต้องเบรกครับเบรกให้ดีครับมาโชว์ฝีมือกันเลยครับตอนนี้นี่ และรุ่นนี้รุ่น โอ เอฟ สิบเอ็ด นี่เสือสิงห์กระเทนแรดมาอยู่กับตัวโอ้ยมีสไลด์ครับโอ้ชนอย่างนี้สามสิบเอ็ดไม่ได้ชนครับแต่ไม่ได้เจตนาครับคุณมาขวางเอาสิบแปดนี่สิบแปดหมุนครับหมุนครับหมายเลขสิบแปดนี่กิติพงษ์นิพาพันธ์ นี่หมุนครับเอาหมายเลขสิบเอ็ดไปจิ้มนิดหนึ่งครับแม่คันนู้นครับไป ไปเมงเขาเองครับไม่มีปัญหาครับการแข่งขันเริ่มขึ้นต่อครับผู้นำยังเป็นของเก้าสิบแปดเหมือนเดิมอดิศักดิ์สุขสว่าง ตามมาด้วยหมายเลขสิบเจ็ดนิพนธ์โคชศรีสุทัศน์บุญเลืองและหกสิบหกชัยพลจันทกิจครับ บอกแล้วเสือสิงห์กระทิงได้เข้า เอส หนึ่ง มาโอ้ยหมุนหรือเปล่าหมุนหรือเปล่าหมายเลขสุทัศน์บุญเลืองโอ้โหห่างเหินสนามห่างเหินสนามมานานมากเลยทีเดียว ห้าสิบหกเกียรติศักดิ์ชูขจรอยู่อันดับที่สาม ห้าสิบแปด ยี่สิบเอ็ดโอ้โหยี่สิบเอ็ดนี่ โอ้มาแรงมากจริงๆเหมือนกันครับสามสิบเอ็ดครับวัชรพงษ์ปราณศรีทอง ตำแหน่งก็เริ่มเปลี่ยนตลอดแล้วครับโอ้โหสามสิบเอ็ดนี่น่าย่นมาเลยทีเดียวสามสิบเอ็ดนี่วัชรพงษ์ปานศรีทองก็ไปจิ้มเมื่อตะกี้ยูเทิร์นหลังเขาห้าสิบสองมาอีกหนึ่งคันห้าสิบสองกิติศักดิ์ชะตาพันธ์วิทยาในรุ่นของ โอ เอฟ สิบเอ็ด เอส เจ แม่น่าเยินมาเลยครับแปดสิบแปด แปดสิบแปดณัฐวุฒินิ่มดำ อยู่ระยะท้ายครับแม่เอาแล้วมาดูครีกุยคุมหลังโอ้ยดิบมันเลยครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด อานันทรตั้งเนียนนาถชัยแม่ดิบมันถามมันลื่นครับถามมันลื่น ไหนก็ไหนๆแล้วเอาเต็มเหนียวเต็มที่กันไปเลยครับนี่ห้าสิบสองนี่ กิติศักดิ์ ชาตะพันธ์วิทยา อันนี้อยู่อันดับที่สิบครับนี่กลุ่มหลังอืมนี่พลโคจศรีนี่โอ้โหกดเต็มเต็มมาเลยครับโอ้โหมาเป็นอยู่ที่ล้อหลังครับโอ้โหฟรีทิ้งหมดเลยครับเมื่อสักครู่นี้ ถักมันลื่นครับแต่มันลื่นครับเติมมากกว่าฟรีทิ้งหมดครับสไลด์นี่ อ่าเสียงดังหน้าแดงแรงไม่มีครับ <laughs> เอาอยู่เทิร์นหลังเขาหมายเลขห้าสิบสองนี่โอ้ห้าสิบสองอยู่อันดับที่แปดครับ อันดับที่แปด ยี่สิบเอ็ดครับ อานันทรกลับไปแล้วอ้าวสามสิบเอ็ดหมุนอีกแล้วครับโอ้ยหลายหมุนเหลือเกินสามสิบเอ็ดนี่ โอ้โหวัชรพงษ์ปราณศรีทองหมุนอีกแล้วครับ ไม่มีปัญหาเอารอกันต่อไปขับมาต่อไปแปดสิบแปดมาหนึ่งคันนะครับแปดสิบแปดณัฐวุฒินิ่มดำ ณัฐวุฒินิ่มดำตอนนี้อยู่อันดับที่แปดครับในขณะที่ผู้นำนี่โอ้โหมาห้าสิบสองกับยี่สิบเอ็ด ห้าสิบสองกับห้าสิบสองกับยี่สิบเอ็ดนี่โอ้โหนี่ครับยี่สิบเอ็ดนี่อนันทร ห้าสิบสองพยายามเบ็ดกดขึ้นมาเหมือนกันแม่และตามหลังมาด้วยแปดสิบเก้า สี่แปดเก้า สี่เก้าแปดสิครับนะรงกร รักษาครับและมีวรวุฒิสุธรรมพงศ์ตามมาเป็นอันดับสุดท้ายห้าสิบหก ห้าสิบหก ห้าสิบหกนี่เกียรติศักดิ์ชูขจรตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าหมายเลขหกสิบหกมาหนึ่งคันครับชัยพลจันทร์อาทิตย์ครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ที่ที่สามแล้วครับอ้าวเอาละสี่เกมมันพลิกตลอดเหมือนกันห้าสิบหกอยู่ที่สามครับ แล้วก็หมายเลขสิบครับสุทัศน์ขำบุญลือไม่ใช่ขำบุญลือนะครับบุญเลืองนะครับบุญเลืองออฟโรดบุญเลืองในทางเลี่ยง สุภทัศน์สุภทัศน์บุญเรื่องนะจากนู่นสุสุอะไรนะสมุทรปราการหายหายไปนานครับคุณพ่อที่ขายไก่อยู่ โอ้ยน่าเยินมาเลยครับหมายเลขสามสิบเอ็ดวัชรพงษ์ปานสีทอง ตอนนี้ผู้นำยังเป็นของหมายเลขเก้าสิบแปดอดิศักดิ์สุขสว่างโดยมีรถหมายเลขหกสิบหกครับชยพลชันธกิจอยู่อันดับที่สองตามไปเป็นอันดับที่สองนี่ นี่ครับแปดสิบหก แปดสิบหกนี่ อิทธิพลชื่นทุนากรอยู่อันดับที่สิบเลยครับ สามตัวนี่สามเรียงเบอร์สี่เก้าแปด สี่เก้าแปดนี่อยู่อันดับที่สิบสามนะอารมณ์คณะเจริญรักษา ต้องย่องเลยครับทางมันลื่นจริงๆครับวันนั้นฝนตกโปรยปลายที่สนามพีระสกิจธนังการแข่งขันนี่คือสนามที่สามอ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ใหม่ ดี ที จี Sport นึบ มั่นใจ ไม่กระด้าง จาก วาย เอส เอส
'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how. 'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how.
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับเอาละสุขทัศน์บุญเรืองหมายเลขสิบนี่ตอนนี้ขยับขึ้นมาแล้วขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามครับโดยมีนิพนธ์คุจศรีนี่ตามมาเป็นอันดับที่สี่ แล้วก็แล้วก็หมายเลขสิบเจ็ดนี่สิบเจ็ดนิพนธ์คุจศรีอยู่ที่สี่แล้วมีอีกคันหนึ่งครับ หมายเลขห้าสิบหกเกียรติศักดิ์ชูกระจรอันดับที่ห้าอันนี้ครับอันดับสาม สี่ ห้าตรงนี้ครับอันดับสาม สี่ ห้าและอันดับที่หกนี่หมายเลขห้าสิบหก เกียรติศักดิ์ชูขจร สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดนิพนธ์โคจศรีเอ้ยกับสุขทัศน์บุญเรืองนี่โอ้โหอย่าจะเติมเยอะมันเริ่มมันลื่นครับสนามพีระนี่ลื่นจริงๆครับฝนตกอย่างนี้นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งลอยอานี่โอ้โหอย่างสเก็ตเลยครับ <laughs> ต้องฝีมือครับต้องฝีมือครับ ในการแข่งขันทั้งหมดเพียงเก้ารอบเท่านั้นครับในรุ่นนี้ โอ้โหแต่ผู้นำไปก็โอ้ยสาดมาเลยสำหรับหมายเลขสิบสุขทัศน์บุญเรือง สุขทัศน์บุญเรืองครับมาห่างเหินอย่างที่บอกครับห่างเหินสนามมานานครับวันนี้มาเคาะสนิมจริงๆมาเจอสนิมแม่น้ำด้วยครับอ๋อสนิมปนน้ำนี่ <laughs> ทำได้ประสุดยอดจริงๆนี่ผลคนจะสีครับความกดดันครับหมายเลขสิบเจ็ดกดเข้าไปเบียดเข้าไปครับตอนนี้ต้องการเอาอันดับที่สามคู่นี้อันดับที่สามและอันดับที่สี่ แล้วเกมก็งวดขึ้นมาแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่โอ้โหไปไม่เป็นเหมือนกันครับสำหรับนิพนธ์โคจศรีครับ ใจมาแรงรอบสุดท้ายครับธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าครับเอาสิบแปดอดิศักดิ์สุขสว่างนี่เห็นธงลายๆแล้วครับแต่รับธงหมากรุกเป็นคนแรกหรือเปล่า หกสิบหกครับมาแล้วนี่อุ้ม รอบสุดท้ายหกสิบหกนี่เป็นรถของใครเอ่ย <laughs> นี่เมื่อผู้นำอยู่นี่อยู่นี่รับธงหมากรุกครับหมายเลขเก้าสิบแปดอดิศักดิ์รับธงหมากรุกเป็นคนแรกและตามมาด้วยหกสิบหกครับคันนี้ครับลำดับที่สองชยพลจันทกิจครับ และตามมาด้วยหมายเลขสิบครับว่าหมายเลขสิบจริงๆด้วยสุภทัศน์บุญเรืองอันดับที่สิบเป็นของนิพนธ์โคจศรีและหมายเลขห้าสิบหกนี่มาเป็นอันดับที่ห้าเกียรติศักดิ์ชูขจรครับนี่เรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ โอ เอฟ สิบเอ็ด ครับปิกอัพล้วนๆมันๆครับเดิมพันกันด้วยอูเลยทีเดียว เอาไปดูปิกอัพมาแล้วนี่เรามาดูในรุ่นรถเก๋งกันบ้างครับแหมเป็นรถเก๋งนี่ทั้งหมดนี่โอ้โหยี่สิบสองคันเลยทีเดียวพี่น้อง ในรุ่นของสี่สิบสี่ครับสี่สิบสี่นี่ วีรศักดิ์ชัยคุณงามดีครับ ลูกชายเจ้าของเสียใหญ่ ลงทอผ้าอ่อนนุชครับเอาและปล่อยแบบ rolling start เหมือนเดิมครับ rolling start เหมือนเดิมเปิดเกมขึ้นมาก่อนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองครับ สิทธิทัศน์จึงสงวนจันทร์ครับ over พันห้า มีในรุ่นของ over พันห้า under พันห้า open แล้วก็อ่าสามรุ่นควบเลยครับสามรุ่นควบคือ over พันห้า แล้วก็ under พันห้าแล้วก็ในรุ่น open เอาสามรุ่นควบมาเลยครับพี่น้องครับยี่สิบสองคัน เปิดเกมขึ้นมานี่หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองไอ้หนึ่งสองน่ากลัวนะหนึ่งสองนี่น่ากลัว <laughs> สิทธิทัศน์จึงสงวนจันทร์และตามมาด้วยสองเจ็ดเก้านี่นันทชัยนันทชัยชวินมาศครับ over พันห้า over พันห้าทั้งคู่ครับ นี่ครับ อ่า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 มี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 อ่ามีกระแทกมีกระแซะมีกระแซะมีกระแซะอ่าไม่เป็นไรครับทักทายเขาเรียกทักทายโอ้โหอันดับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่มาเป็นกลุ่มใหญ่เลยเดียวเป็นฝูงใหญ่เลยทีเดียว โอ้พันห้าตอนนี้หมายเลขหนึ่งสองสิทธิทัศน์จึงสงวนพันนี่ จึงสงวนนันแม้ที่คุณนวลพันเนี่ยคุณสงวนนันครับโอ้ยหกสิบเจ็ดอีกคันหนึ่งมาสวยดีครับเจ็ดสิบหกนี่จิรพันธ์ จอนสาตีคอนชาตีขออภัยครับในรุ่นของ open สองเจ็ดเก้านี่สองเจ็ดเก้านี่นันทชัย กับสิทธิทัศน์นี่หนึ่งกับสองครับโดยมีหมายเลขสี่สิบหกนี่เดชนภาศรีเทพเป็นอันดับที่สาม หนึ่งกับสองยังคลุกคลิกอยู่ครับแต่อันดับที่สามยังห่างอยู่ครับตอนนี้นี่ ฝนมันตกครับสั่งไม่ได้เลยสั่งไม่ได้เลยจริงๆครับสั่งแล้วล้นครับ <laughs> สั่งแล้วล้นครับทางมันลื่นครับมาที่ แรงมาที่ส่งไปที่ล้อทั้งสองด้านนี่มันเฟทิ้งหมดแล้วห้าหนึ่งกับสองคู่นี้ครับ <laughs> เอาเดี๋ยวพักกันสักครู่ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how. 'Cause you know we're getting lazy We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how.
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ลันสต็อป
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักสกูปปี้ดีไซน์ใหม่ทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนรามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับหมายเลขหกสิบเจ็ดนี่โอ้โหหกสิบเจ็ดนี่ธีรพัฒน์พิมพาเรือนี่อยู่รุ่น open ครับอันนี้อยู่อันดับที่เก้า อยู่อันดับที่เก้าหมายเลขแปดสิบเจ็ดอีกคันหนึ่งแวบๆมานี่แปดสิบเจ็ดนี่วรพลสหัสสับปรบครับรุ่น open เหมือนกันครับ แต่ผู้นำนี่อันดับที่หนึ่งจะเปลี่ยนหรือเปล่าระหว่างรถหมายเลขสี่สิบเจ็ดพีรพัฒน์กับ หมายเลขสองเจ็ดเก้านันทชัยทวินมาศนี่ อะไรๆก็เปลี่ยนได้ครับฝนตกอย่างนี้ทางมันลื่นครับแม่ วิ่งกันไม่เต็มเหนียวคือว่าโอ้โหตอนนี้ฝนยิ่งตกลงมาน้ำใน เอส สอง นี่ยิ่งเพิ่มขึ้นมือขึ้นมาเลยครับตอนนี้หมายเลขสี่สิบเจ็ดตัวแปรหรือเปล่าสิบเจ็ดตัวแปรขึ้นมาแล้วครับโอ้ตัวนี้ครับหมายเลขสิบเจ็ดพีรวัฒน์ชัยกุลงามดี ขยับขึ้นมาหนึ่งหนึ่งสองขยับหนีได้ไหมสิทธิศักดิ์เอ้ยสิทธิทัศน์จึงสงวนนันท์ โอ้โหเริ่มแล้วงวดเข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับทั้งหมดนี่วิ่งกันเพียงห้ารอบเท่านั้นครับสนามพีระสเกตพัทยา โอ้ยกลุ่มหลังนี่เอาแล้วเอาแล้วครับพี่น้อง หมายเลขหกสองชุติการมวยดีอีกคันหนึ่งครับ under พันเก้าขยับขึ้นมาโดยมีหมายเลขสามสามที่การคำหารเนี่ย under พันห้าเหมือนกันครับ ตอนนี้ under พันห้าที่หนึ่งเป็นของพงษ์ปนดหมายเลขหกนะครับแต่ในรุ่นของ over พันห้านี่หมายเลข หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองยังเป็นผู้นำจะเปลี่ยนหรือเปล่าคันนี้เขาจะเป็นผู้นำอยู่ในขณะนี้ครับรุ่นในรุ่นของ over พันห้า และมีหมายเลขสองเจ็ดเก้านี่ตามมาเป็นอันดับที่สองแล้วก็สี่สิบเจ็ดครับตอนนี้พีรพัฒน์เอ้ยพีรศักดิ์ชัยกุลงามดียังอยู่อันดับที่สาม เกมจะพลิกหรือไม่นี่ เป้าหมายเลขหกครับ ผมมนุษย์เอี่ยมสมบูรณ์ก่อนมีสไลด์มีเลขสิบเก้ามาลมีเลขสี่หกเดชภาสีเทพนี่เดี๋ยวเข้ามาครับอันนี้คืออันดับสี่และอันดับที่ห้า โอ้โหฮอนด้าตัวนี้ครับค่อยๆเข้าอยู่เทิร์นหลังเขาครับยิงตรงเข้ามาเข้าร้อยอาขามันลื่นใจเย็นๆใจเย็นๆยกธงฟ้าขึ้นมาแล้วตอนนี้นี่ หมายเลขสี่สิบเจ็ดขยับขึ้นมาอยู่หัวแถวแล้วตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งแล้วครับพีรศักดิ์ชัยกุลงามดีนี่สองกับสามครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองอยู่ที่สองครับสิทธิทัศน์จึงสงวนนันท์ โดยมีณัฐชัยทวีนมาศหมายเลขสองเจ็ดเก้าอยู่อันดับที่สาม หนึ่งหนึ่งสามไม่เกี่ยวครับหนึ่งหนึ่งสามคันบัวครับภูตะวันสุวรรณวณิชนี่คันสุดท้ายครับอันดับที่ยี่สิบเอ็ด โอ้ โอ้โหสี่สิบเจ็ดไปไกลเลยทีเดียวครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วหายไปเลยครับหมายเลขสี่สิบเจ็ดไปไหนไปไหนไม่รอเพื่อนรู้อยู่นู่นอยู่นู่นคันสีเหลืองไม่เกี่ยวครับคันสีเหลืองรอบรอบรอบสุดท้ายแล้วด้วยครับพี่น้องครับตอนนี้ เอาละหมายหมายหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งหมายเลขพิสิทธิ์พงษ์สวัสดิ์โอเวอร์พันห้าไม่เกี่ยวคันนี้ มาดูคู่นี้ครับหนึ่งกับสองแทงขวาขึ้นมาผ่านโอ้สองเจ็ดเก้าขึ้นมาแล้วครับหนึ่งหนึ่งสองตกไปอยู่อันดับที่สามโอ้โห โอ้โหหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองสิทธิทัศน์นี่นำอยู่อันดับที่หนึ่งอยู่หลายรอบครับตอนนี้ตกไปอยู่อันดับที่สามทำให้นันทชัยครับ สองเจ็ดเก้านี่ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแล้วตอนนี้นี่ครับผู้นำครับธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าครับพีรพัฒน์ชัยคุณงามดี รับธงหมากรุกเป็นคันแรกเลยทีเดียวในรุ่นของโอเวอร์พันห้าและตามมาด้วยสองเจ็ดเก้านันทชัยทวินมาศอันดับที่สองนี่คันนี้ครับที่สามตกเป็นของหนึ่งหนึ่งสองสิทธิทัศน์จึงสงวนนันท์ ที่สี่เป็นของหมายเลขหกพงษ์มนต์เอี่ยมสมบูรณ์ก่อนและก็อันดับที่ห้าเดชนภาสีเทพโอ้โหชุติการบุรีไม่ทันครับตกไปอยู่อันดับที่หกโดยมีฤทธิ์ ไกรฤทธิ์คำหารหมายเลขสามสามอยู่อันดับที่เจ็ดครับนี่คือในรุ่นของ ซี สิบสี่ครับ World of Speed ของเราครับจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้มาลาระบทแล้วครับผมชาลวีมาคายพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ